สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang ครับ รายการ KonThaiKhemKheang เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์ เพื่อนำสาระน่ารู้ต่างๆ เกี่ยวกับผู้ประกอบการไทยนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มีนวัตกรรม และสามารถ ทำการตลาดจนเป็นที่รู้จักนะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ แล้วแต่ผู้ประกอบการคนนั้นที่ตั้งใจไว้ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ในกับนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งครับ แล้วก็เป็นผู้ที่พัฒนาสินค้าที่น่าสนใจทีเดียวครับ เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ แต่น้ำมันมะพร้าวนั้นมาในลักษณะใดทำอย่างไร ขออนุญาตคุยกับคุณพิศิษฐ์ วีระไวทยะกรรมการผู้จัดการบริษัทเอิร์ธบอนจำกัดครับ สวัสดีครับคุณพิศิษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณชนนันท์
คุณพิศิษฐ์ครับจริงๆน้ำมันมะพร้าวเนี่ยคนไทยก็รู้จักกันมานานนะ
ครับใช่ครับ
คุณพิศิษฐ์ทำอะไรที่มันแตกต่างกว่าน้ำมันมะพร้าวปกติที่ทำกัน
ครับก็คือในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราเน้นความเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม
อืม อืม อืม
ซึ่งเป็นผลผลมาจากกระบวนการผลิตของเรา
อืม
ที่เราดิเอ่อคิดค้นขึ้นมาพิเศษนะครับเพื่อทำให้สินค้าเพิ่มมูลค่า
แต่น้ำมันมะพร้าวธรรมดามันก็ธรรมชาติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอธรรมชาติไหม
ก็เอ่อไม่ไม่ธรรมชาติในระดับหนึ่งครับสมัยใหม่เนี่ยเขาต้องการความเป็นธรรมชาติมากขึ้นในการทำอาหารอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม อืม
ครับ ก็คือเอ่อความพิเศษเนี่ยคือจะใช้อุณหภูมิต่ำกว่า
อืม อืม
น้ำมันมะพร้าวทั่วไปที่
อืม
ที่ใช้ในการผลิตนะครับใช้อุณหภูมิไม่เกินหกสิบองศาในการผลิตครับ
อืม อืม ธรรมดามันสูงกว่านั้น
ธรรมดานี้เป็นร้อยครับร้อยแปดสิบ
แล้วแล้ว แล้วมันมันธรรมชาติมากกว่าเพราะอุณหภูมิต่ำกว่าเพราะอะไร
เอ่ออุณหภูมิทำต่ำกว่าเนี่ยมันก็จะไม่ไปทำลายสารตามธรรมชาติของพืชผลไม้ที่เรารับประทาน
อ๋อโอเคเข้าใจละ ฮะ ฮะ อืม
ครับก็คือเป็นการแปรรูปแบบสมัยใหม่ขึ้นอะไรครับ
เหมือนกับความร้อนมันไปทำลาย
ใช่
สารก็เลยสิ่งที่มีสิ่งที่ดีๆในน้ำมันมะพร้าว
เอ่อสิ่งที่มีประโยชน์ในในน้ำมันมะพร้าวครับ
ถ้างั้นต้องต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะเพราะน้ำมันมะพร้าวมันมีประโยชน์อะไร
ครับ น้ำมันมะพร้าวนะครับเอ่อก็คือ สารที่สารสำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกรดไขมันอิ่มตัวขนาดกลางฝรั่งเรียกว่า
อืม
medium chain fatty acid
อือฮึ
ซึ่งสารตัวเนี้ยเอ่อจะจะสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เป็นหลักเลย คือจะมีกรดตัวหนึ่งใน medium chain fatty acid เนี่ยชื่อกรด
ครับ ครับ
lauric acid
อือฮึ
ซึ่งในนมแม่เนี่ยจะมีกรด lauric acid ประมาณ
อืม
ในปริมาณเท่าๆกับที่มีในน้ำมันมะพร้าว
อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่ผม
ครับ
อ๋อเหมือนเป็นสารตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลยครับตัวเดียวกันเลย
ครับฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดออกมาจากนมแม่แล้วมีประโยชน์ อยู่ในมะนาวมะพร้าวก็ต้องมีประโยชน์กับเรา
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ มันเหมือนมันโทษนะผมเห็นขวดแล้วเดี๋ยวผมเมื่อกี้คุยนอกรอบอยู่มันคล้ายๆมันคล้ายๆที่ฝรั่งตอนนี้เขาโปรโมทกับ olive oil อย่างนี้ป่ะ
ใช่
แบบเดียวกันป่ะ
แบบเดียวกันครับก็คือ
อืม
จริงๆน้ำมันทุกชนิดนะมีประโยชน์หมด
โอเค
แต่ว่าจะชอบมีคนมาว่าว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไม่ดีไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับกินแล้วเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ย
ฮะ เออ
จริงๆน้ำมันทุกชนิดมีประโยชน์หมด
คือคนไทยเนี่ยจริงๆอยู่กับมะพร้าวอยู่กับกะทิอยู่กับน้ำมันมะพร้าวมา
ครับฮะ ใช่
นะครับและน้ำมันมะพร้าวจริงๆก็มีประโยชน์หลายอย่าง
ครับ
ทำอาหารบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
ครับ
แต่ว่าพอคนคิดถึงกะทิคนสมัยใหม่พอชอบไปคิดถึงว่าแคลอรี่มันเพิ่ม
ครับ
มันเป็นอันตรายแล้วมันก็มันมีเคยคนมาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวไม่ดีเท่าน้ำมันอื่นๆเนี่ย
ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เอ่อคือในในเรื่องเนี้ยก็จะมี ประวัติศาสตร์แล้วนะครับ
ครับ
ธรรมดาคนไทยใช้น้ำมันมะพร้าวฟิลิปปินส์ Southeast Asia เนี่ยใช้น้ำมันมะพร้าวปรุงอาหารหมดเมื่อก่อนหลายหลายสิบปีก่อนอย่างเงี้ย
อืมก่อนรุ่นพวกเรารุ่นพ่อแม่เรา
นะครับ ใช่เออครับใช่รุ่นพ่อแม่เราก็ใช้
รุ่นสงคราม อืม ฮะ ฮะ
ก็แต่ว่าเนี่ยพอมีสงครามโลกครั้งที่สองอะนะครับ
อืม
เอ่อก็เกิด ประประเทศทางอเมริกาเนี่ยเขาก็อยากขายสินค้าของเขาก็คือถั่วเหลืองกับข้าวโพดพวกเนี้ยเขาก็โปรโมทขึ้นมาว่าน้ำมันถั่วเหลืองข้าวโพดกินแล้วดีต่อหัวใจ
อืม อืม อืม
น้ำมันจาก Southeast Asia เนี่ย เอ่อกินแล้วทำให้สุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อที่จะขายของของเขา
อืม
อย่างคือผมพูดง่ายๆอย่างเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นประเทศที่ปลูกถั่วเหลืองเป็นหลัก
อืม
ปลูกข้าวมะพร้าวเยอะ
อืม อืม
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เราเป็นเมือง
แต่ทำไมเรากินแต่น้ำมันถั่วเหลือง
เมืองเขตร้อนอ่ะใช่ไหมเขตร้อนครับฮะ
ใช่ใช่ แต่ปัจจุบันเรากินแต่น้ำมันถั่วเหลืองซึ่งเราไม่ได้ปลูก
อือฮะ
แล้วเราเอามาจากไหนเราก็ต้องนำเข้ามาใช่ไหมครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองบางอย่างเนี่ย
ครับ
มันผลิตวัตถุดิบมันมาจากเมืองนอก
ใช่มาจากเมืองนอกครับ
ฮะ อันนี้ถือว่าเป็นวัตถุดิบของเรา
ของเราเอง
แล้วก็เป็นธรรมชาติเก่าของเราด้วย
ใช่ครับ
ที่ที่เราทำกันอยู่แต่น้ำมันมะพร้าวถ้างั้นน้ำมันมะพร้าวสมัยก่อน
ครับ
ที่รุ่นปู่รุ่นย่าเรา
ครับ
ใช้เนี่ยกระบวนการผลิตมันคืออะไรตอนนั้น
ครับ คือทั่วไปเนี่ยถ้าไปตามต่างจังหวัดเขาก็จะอย่างสมมติเราไปเที่ยวอัมพวาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เขาก็จะเคี่ยวเอาน้ำกะทิเนี่ย
อืม
เคี่ยวจนมันแห้ง
ครับ
กลายเป็นน้ำมันลอยอยู่แล้วเขาก็ตักน้ำมันนั้นนะเอามาทอดกล้วยแขกเอามาทำอาหารอะไรเงี้ยครับสมัยก่อน
อือฮึ เอาง่ายๆเลยฮะฮะ
ครับ
สมัยนี้ยังมีไหมเนี่ยชาวบ้านยังทำไหม
สมัยนี้ยังมีชาวบ้านแถวนั้นก็ยังทำอย่างนั้นครับ
ฮะฮะ ฮะ
ครับ
แล้วแล้วของคุณพิสิทธิ์ล่ะ มันทำอย่างนั้นเปล่าหรือเอาชาวบ้านมากรองอย่างนั้นหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
ฮะ
ของผมก็จะเป็นกระบวนการที่ค่อนข้าง ค่อนข้างทันสมัยนะเน้นเน้นความทันสมัยเลยครับก็คือกระบวนการเนี่ยเอ่อ
ฮะอืม
เริ่มจาก ต้องใช้มะพร้าวที่มีอายุ สิบสองถึงสิบสี่ เดือนเราต้องสังเกต
อืม
สีผิวมะพร้าวว่าต้องเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วลูกมะพร้าวต้องแห้งๆ
อืมอ๋อต้องมีมีมีขนาดมีลักษณะของมันด้วย
ครับ ใช่ครับครับเพราะว่าจะได้น้ำมันคุณภาพดีถ้าเกิดมะพร้าวมันสีเขียวอ่อนไปเนี่ยน้ำมันมันก็จะคุณภาพไม่ดี
ฮะ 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 หมายความว่าไงเดี๋ยวก่อนปลูกผมเนี่ยความรู้น้อยนะต้องถามแบบตรงๆเลยนะมีต้นมะพร้าวเนี่ยมีลูกมะพร้าวออก
ครับ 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 ครับ
มี การจัดเก็บพิเศษว่ะ
เอ่อก็จะเราจะดูอายุ
คือดูอายุวันของมัน
สักเป็นดูอายุเป็นหลักครับ
เออ
ครับลูกมะพร้าวที่อยู่บนต้นเนี่ยมันอยู่ถึงสิบสองเดือนนะครับกว่าจะเก็บได้
อืม อ๋อเหรอฮะ
ส่วนมากคนจะไม่รู้ผมว่า
ไม่รู้ว่าผมไม่รู้หรอกฮะ
<laughs> อาจจะเอ้ยเดี๋ยวเก็บแล้ว
ผมผมเด็กเมืองกรุงด้วยไม่ค่อยรู้หรอก
ครับ
ฮะ
ก็คือต้องลูกตั้งแต่ลูกเล็กๆโตๆขึ้นมาสิบสองเดือน
อืม
ถึงจะเก็บลงมาได้ครับเขาจะดึงลงมาทั้งทลายอย่างเงี้ยเขาจะเก็บได้
ถึงจะเก็บได้ ฮะฮะ คือถ้าครบอายุ
ครับ ครับ
ก็ดึงลงมาทั้งทลาย
ใช่ครับ
แล้วเป็นลูกๆเนี่ยมาทำยังไง
เป็นลูกๆก็คือเอ่อเรา
ที่บอกว่าสีน้ำตาลมันหมายความว่าไง
สีน้ำตาลนี่เราดูจากลูกมะพร้าวลูกอ่อน
คือไม่ได้เป็นกะลาสีน้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ก็จะเป็นเปลือกมะพร้าวสีน้ำตาลเห็นเคยเห็นกาบมะพร้าวไหมครับสีน้ำตาลอย่างนั้นอ่ะ
โอเคฮะ ฮะฮะฮะ อ่า
ถ้ากาบสีอย่างนั้นอ่ะแสดงว่าผลิตน้ำมันมะพร้าวได้ละ
อ๋อโอเค
เนื้อข้างในมันจะมีความมัน
ฮะ
พอที่จะทำน้ำมันมะพร้าวคุณภาพดีได้ครับ
มันมันได้เลย
ครับ
ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือเอามาแล้วก็แบบที่ทำแบบชาวบ้าน
ใช่ทำแบบชาวบ้านครับ
ของคุณพิสิทธิ์ทำยังไง
ก็เอาเนื้อมานะครับ
อืม
กระบวนการของผมเนี่ยก็เอาเนื้อมาทำเป็นน้ำกะทิก่อน
ครับ
ครับน้ำกะทิเสร็จเนี่ย ก็จะมีกระบวนการเหวี่ยงแยก ด้วยแรงโน้มถ่วง
อืม
เอ่ออธิบายง่ายๆก็คือ
อืม เห็นไหมต้องรู้ว่าผมทำหน้างงนี่ต้องรีบอธิบายง่ายๆครับ
ใน ครับเหมือนเราไปตรวจเลือดเนี่ยเขาจะเอาหลอดใส่หลอดใส่หลอดใช่ไหมครับแล้วเขาจะเอาไปเสียบใส่เครื่องเหวี่ยง
ฮะ ครับ อืม
ให้เกล็ดเลือด พวกเนี้ยมันแยกชั้นจากน้ำ
อืมอืมเขาจะได้ตรวจได้
เขาจะได้ตรวจได้ อันนี้เหมือนกันเลยครับ
ฮะ
น้ำกะทิเนี่ยในน้ำกะทิมีน้ำ
อืม
มีโปรตีน มีไขมัน
ครับ
ผสมรวมกันอยู่ กลายเป็นน้ำกะทิสีขาวๆ
อืม อืม
พอเราไปเหวี่ยงด้วยวิธีวิธีการเดียวกันเนี่ย
อืม
เอ่อพวกไขมันโปรตีนจะแยกชั้นกับน้ำ
อื
เพราะว่าไขมันโปรตีนน้ำเนี่ยความถ่วงจำเพาะไม่เท่ากัน
ม อืม
ครับ
อืม
แยกชั้นเสร็จเราก็แยกเอาชั้นไขมันออกมา
อืมอืม
ออกมาเนี่ยเสร็จแล้วก็ทำให้บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็นน้ำใสๆอย่างเงี้ยครับ
นี่คือน้ำมันมันนี่คือ สินค้าสุดท้าย Final Product
ครับใช่ครับ
ใสๆอย่างเงี้ยนี่คือน้ำมันมะพร้าว
ครับใช่ครับ
โอ้โหแล้วเป็นเครื่องจักร
ใช่เป็นเครื่องจักร
อย่าบอกนะเหวี่ยงเอง
อ๋อ
<laughs> เป็นเครื่องจักร
เครื่องจักรก็ต้องครับเป็นเครื่องจักรครับเครื่องจักร
ฮะ ออกแบบเอง
เอ่อออกแบบเองครับในกระบวนการผลิตเนี่ย
เออ
คือเราเน้นความทันสมัยก็คือเน้นความต่อเนื่องในการผลิตนะครับ
อืม อืม อืม
คือเวลาเวลาจะผลิตอาหารจากผลไม้ให้ได้คุณภาพดีเนี่ย
อืม
ข้อสำคัญคือต้องใช้เวลาน้อย เพราะผลไม้มันเป็นของสดเน่าเสียได้เร็วใช่ไหมครับถ้าสมมติเราบอกว่าเราสองวันผลิตกว่าจะได้ product อย่างเงี้ย
อืม ฮะฮะ อืม อืม
มันก็ไม่สดละของสินค้าเรา
อืม อืม
ก็คือกระบวนการผลิตทั้งหมดที่ดีไซน์เนี่ยจะเน้นว่ามันต่อเนื่องกัน
ครับ
แล้วก็สามารถออกมาเป็นสินค้าสุดท้ายเนี่ยได้เร็ว
ได้เร็ว
เพื่อเพื่อให้คงคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ
แล้วแล้วขวดอย่างเงี้ย แล้วมันอย่างนี้ไม่เสียแล้วใช่ไหมเสียไหม
ไม่เสียครับก็คือจะมีอายุสองปีครับ
ก็เหมือนน้ำมัน อายุสองปีเหมือนน้ำมันพืชทั่วไปน้ำมันอะไรทั่วไป
ครับใช่ครับ
อย่าง olive oil ก็เหมือนเป็นคล้ายๆอย่างนี้
ครับใช่ครับ
ขวดนิดเดียวอะ
ครับ
ธรรมดาเรา ธรรมดาเราเห็น หมาน้ำมันพืชตามโรงงานมันขวดใหญ่ๆเงี้ยอย่างนี้ป่ะ
อ๋อน้ำมันพืช ครับครับ อ๋อก็คือ
นี่ขวดใหญ่เลยป่ะ
น้ำมันจะเป็นคือน้ำมันพืชทั่วไปนะครับ จะแบ่งเป็นสองเกรดใหญ่ๆ
ครับ
นะครับ
อืม
คือ เขาเรียกน้ำมันผ่านกรรมวิธีสมมุติเราไปซื้อน้ำมันปาล์มน้ำมันที่เราเขาจะเขียนน้ำมันผ่านกรรมวิธี
อืมอืมอืม ครับ
อันเนี้ยเขาจะภาษาอังกฤษเขาเรียก refined bleach deodorized oil
อืม
อันเนี้ยจะเป็นเกรดเกรดหนึ่ง
อืม
ซึ่งราคาจะถูกกว่า
ก็คือ ทุกคนกินกันอ่ะ
ใช่ใช่ครับแต่กระบวนการผลิตก็จะใช้ความร้อนสูงต้องมีใช้สารใช้สารเคมีกำจัดกลิ่น
อ่าฮะ อืม อืม
ทำความสะอาดให้สีมันสวยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมฮึอืมฮึ
แต่คือเนื่องจาก
สีเหลืองๆงั้นอ่ะเขาใส่สีหรืออะไร
ใช่ อ๋อเขาไม่ได้ใส่สีหรอกครับแต่ว่าคือเขาเนื่องจากใช้อุณหภูมิสูง
อืม อื
ก็คือทำให้เกิดการเปลี่ยนสีของน้ำมันได้
ม อืม ซึ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ไม่ได้เสียหายแต่เขาทำความสะอาดเรียบร้อยเพื่อให้กินได้
ฮะ ฮะ
ครับ
คือกินได้
ใช่ครับ
แต่อันนี้เนี่ยถ้าถ้าเทียบกับตรงนั้นเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันเฉพาะเทียบกับน้ำมันมะพร้าวเดิม
ครับ
ถ้าเทียบกับน้ำมันมะพร้าวน้ำมันทั่วไปที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
ครับ
มันมันดีกว่ายังไง
เอ่อถ้าเทียบกับทั่วไปนะครับ
นอกจากมันแพงกว่า
<laughs> ครับ
<laughs>
ถ้าเทียบกับทั่วไปน้ำน้ำมันเกรดเนี้ยเออเราจะต้องไปเทียบกับน้ำมัน
อืม
Virgin Olive Oil
โอเค
เป็น Extra Virgin Olive Oil
ฮะ ที่เขาเห่อกันว่ากินแล้วเนี่ยสุขภาพดีก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็คือเกรดเนี่ยจะเป็นเกรด
อืม
เขาเรียกเป็นเกรด Virgin Oil เหมือนกันนะครับ Virgin Oil เนี่ยวิธีการผลิตเนี่ย
ครับฮะ
จะเอาส่วนมากจะเอาเอ่อ พืชที่สดๆมาผลิต
อือฮึอืม
นะครับเพื่อให้ได้น้ำมันที่คุณภาพใกล้เคียงกับที่อยู่ในพืชเลย
อือฮึ
นะครับแล้วก็ใช้อุณหภูมิสูง
อืม อืม
ไม่เกินหกสิบองศาในการผลิต
อืม
เพื่อให้เอ่ออย่างเช่นวิตามิน เดี๋ยวนี้เขานิยมสารต่อต้านอนุมูลอิสระใช่ไหม antioxidant
ใช่ อ่ะฮะ
เพื่อให้ antioxidant เนี่ยยังคงอยู่
อืม
ในน้ำมันครับ เพราะถ้าใช้อุณหภูมิสูงแบบในอุตสาหกรรมพวกน้ำมันผ่านกรรมวิธีเนี่ยพวกเนี้ยมันจะระเหยไปหมด
อืม อือฮึ อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่คุณพิสิทธิ์ทำเนี่ย คือไม่ได้ผลิตน้ำมันทั่วไป
ครับ
ผลิตเป็นแบบ เหมือนกับ
เป็นน้ำมันพิเศษ เลยใช่เป็น
Virgin Oil
Virgin Oil ครับ
เพราะฉะนั้นคู่แข่งก็คือคู่แข่งที่เป็นตลาดบน ผมพูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มันสู้กันได้ไหม
มันสู้กันได้ไหม เอ่อ
เราต้องถามกันตรง
คือในระดับในระดับโลกเนี่ย
ๆอืม
คือ น้ำมันมะพร้าวยังยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ
อืม
แต่ถามว่า สมมติเรากินน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันมะกอกเนี่ยทั้งสองอย่างได้ประโยชน์เหมือนกันแต่ได้ประโยชน์ในในทางต่างกัน
ครับ อืม
เอ่อคราวเนี้ยถ้าถามว่าเราสู้ได้ไหมนะครับ คงต้องใช้ระยะคือในด้านคุณภาพ
เดี๋ยวผมต้องถามแบบนี้ในได้ประโยชน์ในทางต่างกันหมายความว่าไง
เอ่ออย่างเช่นน้ำมันมะกอกนะครับเขาบอกว่า
อืม อืม
เอ่อกินแล้วจะช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีเขาเรียกแอล
อืม
ดี แอล
แอล ดี แอลฮะ
ใช่ไหมครับ
ผมมีเยอะผมเลยรู้
แต่ว่ามันก็มีไขในตัวเราเนี่ยมันก็จะมีไขมันชนิดดีเขาเรียก
เอชดีแอลอ่าเนี่ย
เอชดี แอล น้ำมันมะพร้าวกินแล้วเพิ่ม เอช ดี แอล
อืมอ๋อ
ครับ
อ๋อ ผู้ตายแล้วหมอผมต้องบอกแน่นอนเลยว่าให้กินของคุณแน่เลย
ครับผม
<laughs> เพราะฉะนั้นมันมันมันพิสูจน์ได้หรือเปล่ามันเป็นหลัก
พิสูจน์ได้ครับพิสูจน์
มี study
มี study ครับ
ฮะมันมันมันมี
มี
study ชัดเจน
ครับคือคือเทรเอ่อเทรนด์การกินน้ำมันมะพร้าวการใช้น้ำมันมะพร้าวทำอาหารเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ได้มาจากเมืองไทยมันมาจากอเมริกา
อืม
แล้วก็เป็น เป็น nutrition doctor เอ็มดี
อืม
ของอเมริกาเนี่ยที่เขาวิจัยมาแล้วเขาเขียน
อืม
pocket book มาหลายเล่มมากเลยเกี่ยวกับกินน้ำมันมะพร้าวแล้วดียังไงกินน้ำมันมะพร้าว
อืม
แล้วได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคือมันก็ค่อยขยายจากอเมริกาย้อนกลับมาทาง
อืม อืม ทางทางทางเรา
เอเชีย ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆเป็นเราเป็นเริ่มต้นอ่ะเป็นสินค้าของเรา
เราเป็นคน เป็นสินค้าของเรา
อ๋อ มันก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ มันก็อยู่ในกระแสโลกสิกระแสโลกที่มาทั้งเรื่องของมันเรื่องสุขภาพ
ใช่ครับคืออันเนี้ย
อืม
เป็นสินค้า in trend เลยครับเพื่อสุขภาพ
อืม อืม
จริงๆเลยครับ
จริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ต้นมะพร้าวเมืองไทยยังมีเหลือพอทำนี่ทำเป็นไร่หรือว่าอะไรต้นมะพร้าวมาปลูกเป็นไร่ได้ไหม
ต้นมะพร้าวนะครับจริงๆเมืองไทยมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวเยอะนะครับสอง
เดี๋ยวก่อนเขาบอกเมื่อกี้คุณพิสิทธิ์บอกผมว่าลูก ปีหนึ่ง
ครับ
ต้นมะพร้าวกว่าจะโตมีลูกมันกี่ปี
เอ่อต้องประมาณสักสามถึงห้าปีเลยครับ
อ
ตั้งแต่ปืลูกครับ
ม
ใช้เวลาสามถึงห้าปี
แต่ผมเดี๋ยวนี้มันมันเหมือนกับว่าเห็นน้อยลงนะต้นมะพร้าว
คนไม่ค่อยปลูกมะพร้าวแล้วครับ
ฮะ
คนก็จะไปปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นแทนครับ
อืมพืชไร่อื่น
ครับ
เพราะมันนานไง
แต่คือ เอ่อคือเขาคนสมัยนี้เขาคิดอย่างนี้ครับเขาไม่ได้คิดนานนะเขาคิดผลผลิตต่อไร่
มา อืม อ่าโอเค
รายได้ที่ได้ต่อไร่ <laughs> อันไหนเยอะสุดอยากปลูกอันนั้น
อืม อ่าฮะ แต่ถ้าถ้าเกิดคิดมะพร้าวแบบเดิม
ใช่ครับ ใช่
ผลผลิตต่อไร่มันก็น้อย
เอ่อ
ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่
คือ